คุณ
ตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลธ์จำกัดนะคะ วันนี้ท่านก็น่าจะอยู่กับเราแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณตราวุฒิค่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณเผ่าครับต้องถามคุณเผ่าแหละนะฮะในฐานะสาย VI และคนที่คุ้นเคย
ค่ะ
ครับ
มากๆกับตลาดทุนตอนนี้โอ้โหหลายคนบอกเล่นยากอ่ะ
อืม
เล่นยากมากๆเรา
ครับ
ค่ะ
ลองมองภาวะความผันผวน
อืม
ช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาฮะคุณเผ่าช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อย
ค่ะ
คือต้องบอกว่าคำว่าเล่นยากนี่คืออาจจะไม่ใช่เชิงช่วงนี้ครับ อาจจะตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยทุกคนก็คิดว่าปีนี้จริงๆตั้งแต่เริ่มต้นปีคิดว่าอาจจะเป็นปีที่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็เจอสถานการณ์หลายๆอย่าง ซึ่งอย่างแรกที่สุดก็นำด้วยเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งกระฉูดพุ่งไม่หยุดเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
จากสถานการณ์เรื่องหลังจากโควิดกลับมา แล้วก็ถูกซ้ำเติมด้วยสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ เกิดวิกฤตพลังงานวิกฤตอาหาร ก็เป็นตัวฉุดให้เงินเฟ้อเร่งขึ้นไปอีกถูกไหมครับ ซึ่งก็เลยทำให้ทางเฟดแล้วก็ธนาคารกลางหลาย ๆ แห่งโดยเฉพาะในฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรื่อยๆ ทีนี้พออัตราดอกเบี้ยถูกขึ้นเนี่ยเงินก็ถูกทยอยถอนออกจากตลาดหุ้นนะครับ ก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยตกลงมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีต่างๆ ที่อิงกับ Future Cash Flow เงินในอนาคตเยอะๆเนี่ยก็จะถูก discount กลับมาเยอะมากๆนะครับ ในฝั่งเอเชียเองตอนแรกคิดว่าก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับ หนุนโดยจีนที่อาจจะเริ่มเปิดประเทศ แต่ก็กลายเป็นว่าจีนก็กลับมาล็อกดาวน์อีกนะครับด้วยมาตรการ zero COVID นะครับแม้ช่วงนี้ก็จะมีการผ่อนคลายบ้างแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าโดยภาพรวมทั้งปีเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนก็ยังไม่ได้ออกไปเที่ยวต่างประเทศใด ๆ เลยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าตลาดหุ้นใหญ่ ๆ ทั่วโลกเนี่ยก็ค่อนข้างผันผวน แล้วก็อยู่ในภาพแดนลบเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็ค่อนข้างวิตกกังวลผมว่าเป็นเรื่องของอารมณ์นักลงทุนด้วย
อืม
เพราะอย่างหนึ่งที่เราควรจะเข้าใจภาพคือช่วงหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยครับ
กลับ
มีคนเปิดบัญชีลงทุนหุ้นเยอะมากทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งหลาย ๆ คนเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ที่ยังไม่ค่อยประสบกับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีหรือตลาดหุ้นที่ไม่ดี พอเริ่มเห็นตลาดหุ้นลงๆเนี่ยทุกคนก็จะชิงขายก่อนอาจจะเป็นช่วงทำกำไรหลังจากโควิดก็ได้
อืม
รวมถึงข่าวที่อาจจะมีบอกว่าเอ้ยอาจจะเกิด recession ถูกไหมครับ แม้จะเป็น mild recession ก็ตามนะครับ
กลับ
ซึ่ง
ค่ะ
อันนี้เราก็จะเห็นได้จาก ทางสหรัฐนะครับที่ GDP ติดลบไตรมาส 1ไตรมาส2ติด
อืม
คือทางเทคนิคแล้วก็คือ recession แล้วแหละ แล้วก็ไตรมาส3เนี่ย GDP กลับเป็นบวก 3% อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมปีหน้าเนี่ยก็ยังมีคำเตือนให้นักลงทุนระมัดระวังไว้ เพราะก็อาจจะเกิดวิกฤตหลาย ๆ อย่างตามมาได้นะครับ ล่าสุดเราก็จะเห็นว่าในช่วง festive season ในเทศกาลช่วงเนี้ยก็มีข่าวมาเรื่อย ๆ นะครับว่าคนในต่างประเทศโดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ยก็ไม่ค่อยใช้จ่ายกันเท่าไหร่เหมือนปีก่อนๆแล้วพอรู้สึกต้อง
อืม
อืม
ประหยัดเงินต้องรัดเข็มขัดนะครับ
กลับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ปีนี้มีความผันผวนทั้งทางด้านเศรษฐกิจโลกแล้วก็ตลาดหุ้นที่เยอะมากๆครับ
โห
ปีนี้ กังวลเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะแต่ว่าก็จะเริ่มกังวลเรื่องของเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นมาตามมาแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้ว
ถูกครับแต่อะไร
อืม
แต่ในฐานะนักลงทุนแน่นอนว่าทุกวิกฤตมักจะมีโอกาสนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือ
ค่ะ
พอเราเห็นอะไรพวกเนี้ยที่มันเริ่มมีข่าวร้ายๆมาเยอะๆแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่ารอด
อืม
ไม่ได้บอกให้เราต้องแบบรีบเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนนะครับแต่เป็นช่วงที่เราควรจะเริ่มศึกษาเริ่มแหย่ๆเข้าไปแล้วถ้าเป็นนักลงทุนที่มีประสบการณ์มีความรู้เนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นหาหุ้นรอไว้ก่อนแล้วรอจังหวะที่เหมาะสมก็ได้นะครับถ้าใครยังไม่เคยลงทุนเนี่ยก็ควรจะเริ่มเปิดพอร์ตตอนนี้แล้ว
อืม
ค่ะ
ค่อยดูว่าเอ้ยจะทยอยลงทุนยังไงเพราะว่าตามภาพตลาดหุ้นระยะยาวเนี่ยสุดท้ายใน10ปีเนี่ยตลาดหุ้นจะติดลบสักประมาณ3ปีขึ้นประมาณ7 ปี
อืม
ครับ
ติดลบเกิน 20% เนี่ยสักประมาณแบบ3ปีเกิดครั้งหนึ่งถูกไหมครับซึ่ง
อืม
อืม
ปีนี้ตลาดหุ้นดัชนีหลักๆทั่วโลกเนี่ยติดลบเกิน
เป็น 20 อืม
20% กันหมดเลยซึ่ง
ค่ะ
ครับ
มันก็ไม่ได้ค่อยเกิดบ่อยนะครับอาจจะเกิดช่วงขนาดปีที่เกิดโควิดนะครับแม้ในช่วงเกิดโควิดจะดิ่งลงไปเยอะแต่ว่าปิดสิ้นปีเนี่ยจริงๆก็ลบไม่เยอะกลายเป็นปีนี้จริงๆลบหนักกว่าปีโควิดอีกนะครับในหลายๆประเทศเลยเพราะ
อืม
อืม
นั้นผมมองว่าตรงนี้หนึ่งก็คือมันเป็นโอกาสที่ดีถ้าเรามี mindset นักลงทุนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงตอนนี้มันเริ่มจูงใจให้นักลงทุนถ้ามองระยะยาวครับประมาณสัก 1-3 ปีขึ้นไปเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยลงทุนตอนนี้ก็จะมีความคุ้มค่าแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นนักลงทุนเราอาจจะเริ่มต้นได้ในการที่จะดูหุ้นหาหุ้นแล้วก็อย่างที่เราเห็นภาพของปลายปีเนี้ยที่หลายๆอย่างมันดูเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มคลี่คลายอัตรา
อืม
ครับ
เงินเฟ้อเริ่มลดลง เฟด มาเมื่อคืนเพิ่งขึ้นดอกเบี้ยไปใช่ไหมครับแต่ว่าในภาพในปีหน้าเนี่ยก็มองว่าจะมีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยและกรอบดอกเบี้ยก็อาจจะอยู่แค่ประมาณแบบ 4.75 ถึง 5.25% ถูกไหมครับเงินเฟ้อตอนนี้
ครับ
7.7 เดี๋ยวพอเริ่มลดลงไปอีกเฟดก็น่าจะพยายามหยุดขึ้นดอกเบี้ยและถ้าเงินเฟ้อลดลงดอกเบี้ยก็จะเริ่มลดแล้วเพราะนั้นตลาดหุ้นก็จะขึ้นถูกไหมครับ
อืม อืม
ทางจีนเองตอนนี้ก็ออกมาตรการผ่อนคลายมากๆแล้วเพราะประชาชนก็ไม่ไหวแล้วถูกไหมครับเพราะนั้นนักท่องเที่ยวจีนเองก็น่าจะเริ่มทยอยออกไปต่างประเทศได้ในปีหน้าแล้วมันก็จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจให้หมุนเวียนขึ้นไปอีกเพราะว่าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็กล่าวชัดเจนนะครับว่าตอนนี้โลกต้องการจีนและก็เป็นในสำคัญว่าเอ้ยอาจจะเริ่มเปิดประเทศเพราะนั้นถ้าเรามองภาพเนี่ยเราตอบไม่ได้ว่า
อืม ค่ะ
ในปีหน้าตลาดหุ้นจะขึ้นในช่วงเวลาไหนอาจจะต้นปีกลางปีปลายปีก็ได้แต่เรารู้ว่าเฮ้ยการเริ่มลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้แล้วลงทุนได้อย่างถูกต้องเนี่ยเช่นการหาสมมติหาหุ้นเรามองว่าเอ้ยตอนนี้เงินเฟ้อเริ่มลดลงแล้วเพราะฉะนั้นหุ้นที่จะโดนผลกระทบหนักๆมันจะเหลือแค่หุ้นที่ ไม่สามารถขึ้นราคาสินค้าตามเงินเฟ้อได้มีต้นทุนทางการเงินสูงถูกไหมครับกู้หนี้มาสูงแล้วดอกเบี้ยมันขึ้นก็จะทำให้กำไรอาจจะบางลงแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น
อืม ครับ
ราคาสินค้าได้แล้วไม่ค่อยมีหนี้เนี่ยอันเนี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วถ้าเราไปลงทุนในบริษัทกลุ่มเนี้ยที่กำลังเติบโตได้อีกแบบนี้ครับเราก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้เยอะเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ถ้าเป็นนักลงทุนนะครับต้องเริ่มกล้าที่จะแหย่เท้า
อ๋อ เตรียมพร้อม
อืม
เข้าไป แล้วก็เริ่มสตาร์ทบางอย่างถ้าใครไม่เริ่มลงทุนเริ่มเปิดบัญชีลงทุนถ้าใคร
ครับ
อืม
เริ่มลงทุนอยู่แล้วเริ่มกลับมาหาหุ้นเริ่มกลับมาดูงบได้แล้วครับ
อืม
เชิญครับน้องบี
แล้วถ้าเกิดว่าปีนี้เนี่ยตลาดผันผวนแล้วก็มีแบบนักลงทุนเนี่ยไม่ค่อยกล้าลงทุนค่ะคุณเผาคะอย่างนี้จิตเวลจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
ครับ
โดยเฉพาะการลงทุนกับจิตตาเวลเนี่ยเป็นยัง
อย่า
อืม
ไงอ่ะ
อ่า
จิตตาเวลความน่าสนใจเป็นยังไงเชิญนะ
ครับผม ทางจริงๆต้องบอกว่าจิตตะเวลเนี่ยเราแนะนำเป็นการลงทุนระยะยาวอยู่แล้วนะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นนักลงทุนจริงๆค่อนข้างเข้าใจดีก่อนที่จะลงทุนอยู่แล้วว่า
อืม
หลักการแนวคิดเราเป็นยังไงแล้วก็เราจะมีสถิติบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าในทุกๆ10ปีตลาดหุ้นจะขึ้นจะลงเท่าไหร่จะติดลบขนาดนี้กี่เท่าไหร่เงี้ยอย่างในประมาณสัก40ปีจะติดลบเกิน 50% สักปีนึง
อืม
เกิน20% สัก18ปีแต่ว่าในทางกลับกันนะครับ หุ้น ที่ขึ้น ปีที่ขึ้นขึ้นเยอะกว่าปีที่ลงเยอะมากๆนะ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเรากลัวจนไม่กล้าลงทุนในปีที่ตลาดหุ้นติดลบหรือพอตลาดหุ้นติดลบแล้วเราไม่กล้าไปต่อเนี่ยสุดท้ายเนี่ยแหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเสียหายในตลาดหุ้นมากที่สุดแต่ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยมันปีที่ติดลบ
อืม
20% นะใน3ปีมี1ปีเทียบกับ 20% เนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าติดลบ 20% 1 ปีจะมีปีที่ขึ้น 20% 3 ปีเนี่ยเราก็แค่อยู่รอตอนขาขึ้น
อืม อ่า
ถูกไหมครับอันเนี้ยก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่จิตตะเวลแนะนำว่าถ้าเราลงทุนระยะยาวมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะลดโอกาสจากการขาดทุนได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งในจิตตะเวลเองตอนนี้จริงๆเราก็ค่อนข้างให้คำแนะนำในการลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะหุ้นจีนอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราก็มองว่าจีนเนี่ยตลาดหุ้นก็ซบเซามาแล้วก็มีปัจจัยลบๆมาประมาณสัก2ปีแล้วตั้งแต่เรื่องอสังหาเรื่องควบคุมหุ้นเทคถูกไหมครับเรื่อง
อืม
zero COVID เพราะนั้นตลาดหุ้นโดยระยะยาวมันมักจะติดลบนานๆไม่ได้อยู่แล้วอย่างจีนเนี่ยตลาดหุ้นไม่ไปไหนมาสักประมาณ2ปีแล้วปีหน้าอันนี้ถ้ามองในภาพของจิตวิทยาตลาดหุ้นเนี่ยมันก็มีความอั้นระดับหนึ่งแล้วที่เตรียมจะขึ้นแล้วก็ล่าสุดเราก็จะได้ยินข่าวว่าจีนก็เตรียมจะอัดฉีดเศรษฐกิจครั้งใหญ่แล้วถ้าเริ่มกลับมาเปิดเมืองเริ่มทำอะไรเพราะเขาก็ต้องการให้คนอยู่ดีกินดีถูก
ค่ะ อืม
ครับ
ไหมครับต้องการให้ตลาดหุ้นกลับมาขึ้นแบบมีเสถียรภาพอันนี้เราก็มองได้ว่ามีความน่าจะเป็นที่สูงมากที่ตลาดจีนจะเริ่มกลับขึ้นมาก่อนตลาดหุ้นอื่นๆนะครับรวมถึงตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยเราก็แนะนำอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับคือมีความเสี่ยงมากกว่าจีนนะครับที่จะขึ้นเพราะจีนเนี่ย
อืม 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 ค่ะ
GDP ก็คาดการณ์ว่าจะโต 5% นะครับสหรัฐคาดการณ์ว่าโตประมาณ 1% เพราะนั้นสหรัฐถ้าจะลงทุนเนี่ยเราควรจะลงทุนในหุ้นที่อย่างที่บอกครับไม่ได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อเท่าไหร่แล้วก็มีโอกาสเติบโตที่สูง นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีการแพทย์
อืม
Health Tech ต่างๆนะครับที่
ครับ
ใน industry กลุ่มสุขภาพเนี่ยก็กำลังเติบโตได้ดีจากยุคหลังโควิดนะครับแล้วก็พวกกลุ่มเทคโนโลยีสุขภาพก็ยิ่งเติบโตได้ดีถ้าเราไปดูหุ้นเป็นรายตัวเนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มเนี่ยปีนี้หลายๆตัวเนี่ยราคาขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ในขณะที่ดัชนีร่วงลงประมาณ 20% แต่หุ้นกลุ่มนี้ราคาขึ้นบางตัวทำ new high แล้วมันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเอ้ยนักลงทุนให้ความเชื่อมั่นในหุ้นกลุ่มนี้มากกว่าหุ้นอื่นๆได้
ค่ะ
ครับผม
อืม
นะครับ
ในไทยเองล่ะ
อืม
ความน่าสนใจเป็นอย่างไรบ้าง มองดัชนีจะขึ้นไหมในมุมมองของคุณเผ่า
ในไทยเองจริงๆก็มีความน่าสนใจนะครับ ต้องบอกว่ามีความน่าจะเป็นหรือมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงเพราะว่าไทยเองเนี่ยต้องบอกว่าการบริโภคในประเทศนะครับภาคบริการภาคท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักอยู่ซึ่ง
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วจากนักท่องเที่ยวที่ค่อยๆทยอยเข้ามาในประเทศไทยหลังจากการเปิดเมืองตอนนี้เราจะเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวมานะครับโรงแรมจองเต็มกันหมดแล้วเพราะนั้นตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยมีการเติบโตดีอย่างคาดการณ์ปีหน้าจะประมาณ
อืม
3-4% นะครับ GDP เพราะนั้นในไทยเองเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวกลุ่มสุขภาพต่างๆเนี่ยรวมถึงกลุ่มธนาคารเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นนะครับธนาคารก็ได้ผลดีจากเศรษฐกิจแล้วก็ดอกเบี้ยขาขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่น่าจับตานะครับแต่ก็เหมือนที่นักลงทุนทุกคนทราบครับอันนี้คือภาพในปีถึง2ปีข้างหน้าที่ไทยได้ผลประโยชน์จากการเปิดเมืองเศรษฐกิจกลับมาโตนะครับแต่ถ้ามองภาพระยะยาวจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเติบโตที่สูงเท่ากับประเทศจีน
อืม ครับผม อ่า อ่า
หรือไม่ได้มีกลุ่มหุ้นที่เป็น
อืม
New Economy เหมือนทางสหรัฐแบบนั้นนะครับเพราะนั้นถ้าให้ดีนักลงทุนเองก็ไม่ควรจะ
ค่ะ
จับตัวเองอยู่ในประเทศเดียวแล้วเพราะฉะนั้นคุณอาจจะลงทุนทั้งในไทยในจีนในสหรัฐก็ได้ที่เป็นเศรษฐกิจใหญ่ๆแล้วก็เป็น
อืม
home country ตัวเองแบ
อื
ครับ
ม
บนั้นครับ
ผมอ่ะเราได้ธีมเราได้เห็นภาพแล้วทีนี้วิธีการกลยุทธ์กันนะฮะเห็นบอกว่าลงทุนกับจิตตะเวลเนี่ยนะครับมันจะได้
ค่ะ อืม
ครับ
ประโยชน์พอสมควรเลยเหรอมันเป็นยังไงนะช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
โอเคครับจริงๆจิตตะเวลเนี่ยก็โดยรูปแบบครับเป็นกองทุนส่วนบุคคลแล้วก็เป็นการลงทุนระยะยาวทั้งหมดนะครับเราก็จะมีกลยุทธ์การลงทุนหลายๆแบบที่อธิบายไปให้เข้าใจได้เลยว่าเราใช้อัลกอริทึมหรือ
อืม
AI เนี่ยมาจัดพอร์ตหุ้นแบบไหนผลลัพธ์จะเป็นยังไงผลตอบแทนระยะยาวเป็นเท่าไหร่ความเสี่ยงความผันผวนเป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่เป็นข้อดีสุดๆเลยคือด้วยการที่ใช้เทคโนโลยีบริหารจัดการทั้งหมดเนี่ยนักลงทุนสามารถเปิดพอร์ตทำดูข้อมูลทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเลยแล้วก็
อืม อืม
ค่าธรรมเนียมก็จะมีค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการที่ต่ำมากก็จะอยู่ที่ 0.5% เท่านั้นเอง
ครับ
อืม
นะครับเมื่อนักลงทุนสนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจิตตะเวลมาลงทุนได้เลยนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเรามีการจัดพอร์ตในรูปแบบหลักๆให้เลือก3แบบนะครับ
ค่ะ
อืม
แบบแรกก็คือ global ETF ที่จะมีความเสี่ยงต่ำหน่อยเพราะว่าเป็นการกระจายเงินลงทุนในตลาดหุ้นในหุ้นกู้ในทรัพย์สินทั่วโลกเลยนะครับอันนี้ก็ได้ผลตอบแทนเนี่ยประมาณ 4-8% แล้วแต่ความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ
ครับ
อันที่2ก็คือการลงทุนในกลยุทธ์แบบ thematic ก็คือลงทุนในกลุ่ม megatrend ต่างๆเช่นเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วเนาะ Health Tech หรือกลุ่มเทคโนโลยีหรือกลุ่มพลังงานสะอาด
ค่ะ
EV
อืม
นะครับกลุ่ม Cloud Computing กลุ่ม FinTech พวกเนี้ยใครที่สนใจลงทุน Thematic ก็สามารถเข้าไปเลือกเองหรือให้จิตตะจัดพอร์ตให้ก็ได้เป็นแบบจิต Thematic Optimize นะครับซึ่งตรงนี้ก็มองว่าตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่หุ้นกลุ่มนี้ตกมาเยอะแล้วใคร
อืม ค่ะ
อืม
ที่ยังไม่ได้เริ่มลงทุนแล้วอยากลงทุนในกลุ่ม Mega Trend ต่างๆเนี่ยก็เริ่มเปิดพอร์ต Thematic ลงทุนตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นการลงทุนที่เป็น flagship ของจิตตะเวลเลยก็คือตัวจิตตะ Ranking ที่มีการเอาอัลกอริทึมมาวิเคราะห์งบการเงินซื้อหุ้นดีราคาถูกซื้อหุ้นเป็นรายตัวจัดพอร์ตให้เลยนะครับอันนี้
อืม
เราก็จะมีการลงทุนแบบจิตตะ Ranking ในตลาดหุ้นนะครับหลายๆประเทศเช่นไทยเวียดนามจีนญี่ปุ่นสหรัฐนะ
อืม
ครับ
ครับนักลงทุนบอกว่าเอ้ยอยากไปลงจีนแต่ไม่รู้จะลงทุนหุ้นตัวไหนดีเนี่ยก็ให้จิตตะเวลบริหารจัดการให้ได้เลยเราก็จะไปอ่านงบแล้วก็ซื้อหุ้นให้คอยปรับพอร์ตให้ตลอดนะครับ
อืมก็คือโหลดแอปพลิเคชันแล้วลงทุนขั้นต่ำ
อืม ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่ล่ะ ได้
ลงทุนขั้นต่ำอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำเพื่อนักลงทุนมาเรื่อยครับปกติสมัยก่อนเนี่ยการลงทุนแบบกองทุนส่วนบุคคลเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
10-20 ล้านนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
ทางจิตตะเวลจากที่เริ่มเปิดมาจากล้านหนึ่งเนี่ยก็เริ่มเหลือ 500,000 100,000 นะครับปัจจุบันเหลือ 50,000 บาทคุณ
โอ
อืม
ก็สามารถเริ่มต้นลงทุนกับจิตตะเวลได้และผ่านพวก
้
global ETF หรือ Thematic นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
อืม
คุณเผ่าขอถามนิดนึงสิอยากเห็นภาพว่าผลตอบแทนเอาปีเนี้ยเอาสักกองหนึ่งก็ได้นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดอะเราดีกว่าตลาดหรือเปล่าหรือยังไง
ครับ ครับผม จริงๆต้องบอกว่าปีนี้มีความหลากหลายบางกองก็ดีกว่าตลาดบางกองก็แพ้ตลาดนะครับกองที่ดีกว่าตลาดมากๆเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็จะมีอยู่2กอง
อ่า
อืม
นะครับก็คือกองทุนหุ้นจีนนะครับอัน
อืม
ค่ะ
เนี้ย
โอ้
ดัชนีติดลบประมาณ 22% จิตตะ Ranking จีนของเราได้ประมาณลบ 10%
อืม
อืม
นะครับก็คือดีกว่าตลาดประมาณ
ดีกว่าเยอะ
ค่ะ
10% แล้วก็มีจิตตะ
ครับ
Ranking Healthcare นะครับหุ้นกลุ่มสุขภาพที่เราแนะนำมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยถ้าไปดูดัชนี S&P 500 Healthcare เนี่ยติดลบประมาณ 1% แต่ตัวจิตตะ
อืม
Ranking Healthcare ของเราเนี่ยได้บวก 12%
ค่ะ
อืมอ้าว
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดี หุ้นจิตตะ
อืม
Ranking สหรัฐเนี่ยดัชนีติดลบ 14 เราลบ 9% ก็ถือว่า
อืม
ครับ
ยังทำผลงานได้ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่าตัวที่เราแพ้ดัชนีก็มีนะครับเช่นตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
อืม
จริงๆเนี่ยทาง SET เนี่ยประมาณสักลบ 1.34 จิตตะ Ranking ไทยเรามาลบ 9% นะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าหุ้นไทยไปขึ้นหุ้นตัวใหญ่ๆที่เตรียมรับการเปิดเมืองเยอะจิตตะ
ครับ
Ranking เราอาจจะเลือกหุ้นตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมระยะยาว10
ค่ะ
ปีเนี่ยผลตอบแทนก็ยังทำได้ดีกว่าดัชนีตลาดนะครับหรือ
อืม
ครับ
ตลาดหุ้นเวียดนามเองเนี่ยดัชนีติดลบประมาณสัก30จิตตะเวลติดลบประมาณ 38% นะครับเพราะนั้นผมว่ามัน
อืม
ภาพในปีเดียวมัน
balance
mix กันอยู่แล้วครับว่า
ครับ
อืม
บางตลาดเราชนะบางตลาดเราแพ้แต่ว่าถ้ามองภาพระยะยาวสัก5ปี10ปีเนี่ยก็คิดว่าเราทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดระดับหนึ่งเลย
ครับผมเอาละ
ครับผม
อ๋อ
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณเผ่าครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ